สวัสดีครับ บริษัท A.S.P. Controller System นะครับ วันนี้เราพามา แนะนำ เกี่ยวกับลูกลอยไฟฟ้านะครับ ลูกลอยไฟฟ้า อย่างที่ ทุกคนใช้กัน หรือที่ใช้กันใน อุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้ใน สวนนะครับ ในสวนในคอนโดอพาร์ตเมนต์ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใช้เป็นลูกลอยไฟฟ้า หน้าตาของลูกลอยไฟฟ้าก็จะมี หน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่เพียงแค่ว่าจะมีหลายยี่ห้อ หลายรุ่นนะครับ แล้วก็หลายขนาด เดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะครับ ในส่วนของลูกลอย ชนิดแรกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกลอย ไฟฟ้า หรือเรียกว่า ลูกลอยแบบตุ้มถ่วงนะครับ ตุ้มถ่วงตัวนี้ ก็คือ เป็นเชือกนะครับ ตัวนี้เป็นเชือกแล้วก็มัดเขาจะมีตุ้มถ่วงตัวนี้มาให้ สองลูกนะครับ เราไปใช้งานนะครับ ตอนเอาไปใช้งานเราก็มัด ตัวนี้นะครับ มัด ตัวลูกตุ้มตัวนี้นะครับ เพื่อให้มีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ ระดับน้ำที่เราใช้ในการ ไปตั้งในบ่อของเรานะครับ ประมาณนี้ เราก็มัดนะครับ สมมติเรามัดตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีข้างในนะครับ เปิดดูข้างใน ข้างในมันก็จะมี ตัว limit switch นะครับ ซึ่งจะเป็นการเอาเชือกตัวนี้มาดึงนะครับ มาดึงเพื่อให้ มาทำงาน นะครับ มีทั้ง เอ็น โอ และ เอ็น ซี นะครับในตัว หลักการทำงานนะครับ เมื่อตุ้มถ่วงนะครับ ดึงตัวลงหรือมีน้ำหนักกดลงไปนะครับ limit switch ตัวนี้ ก็จะสั่งให้ปั๊มทำงาน นะครับ ประมาณนี้นะครับน้ำแห้งลงไปนะครับ ตุ้มถ่วงกดลงไป ดึงลงไป ตัวนี้ก็จะทำงานทำให้ปั๊มทำงาน นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่า มีน้ำเติมเข้ามา ตุ้มถ่วง ลอยสูงขึ้นนะครับ แรงกดก็จะไม่มีนะครับทำให้หยุดการทำงานของปั๊ม อันนี้ก็คือ หลักการทำงานของลูกลอยแบบ ตุ้มถ่วงแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการเอาไปใช้ ใน พวกถังสารเคมีหรือประเภท พวกที่มีคลอรีนค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือจะใช้ ตัวนี้เป็นตัวสั่งงานนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดี ก็คือ เราไม่ต้อง ไปใช้ตู้ไฟฟ้าที่เป็น ระบบที่แปลง ให้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เพราะว่าตัวนี้สายไฟมันอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือยึดตัวนี้กับฐานเลย หรือกับแท้งน้ำด้านบนตัวนี้ สายไฟอยู่ด้านบนไม่มีการจุ่มน้ำแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ ใช้สายเชือกตัวนี้ลงไปแทนนะครับ ลงไป ก็คือมีความปลอดภัยในด้านของ เอ่อการติดตั้งนะครับ หรือ เอ่อประหยัดในเรื่องของ เอ่อตู้ไฟฟ้าไปนะครับ ก็คือราคาของตู้ไฟฟ้าที่เป็น ระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มันก็จะถูกลงมาหน่อยนึงนะครับ ที่เอาไปใช้กับลูกลอยตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นลูกลอยแบบตุ้มถ่วงนะครับ แล้วก็จะมี ระบบ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นลูกลอย ไฟฟ้านะครับ ลูกลอยไฟฟ้า แบบเป็น สาย มีสายมีสายไฟมาในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง ดูดน้ำเสียและ น้ำดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูสายตัวนี้นะครับเขาจะให้มาสามเส้นก็คือ จะเป็น เอ็น โอ และ เอ็น ซี นะครับ จะมี common อยู่หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็จะมี ชุดที่เป็น เอ็น โอ แล้วก็ชุดที่เป็น เอ็น ซี นะครับ อยู่ที่การเอาไปใช้งานว่าจะให้ลูกลอยตั้งขึ้น แล้วทำงาน หรือลูกลอยตั้งขึ้นแล้วหยุดการทำงาน นะครับ อยู่ที่การเอาไปใช้ก็คือน้ำดีหรือน้ำเสียจะเอาไปดูดเพื่อเก็บหรือ ดูดเพื่อเอาไปดูดน้ำเสียทิ้งอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่ที่การเอาไปใช้งานก็คือเอาไปต่อเข้ากับตัวระบบวงจร ตัวนี้นะครับก็คือเป็นสายไฟเลยก็คือมันวิ่งลงน้ำเลย ถ้าถ้าเกิดว่ามีการ รั่วไหลหรือสายเกิดขาดหรือมีปัญหา แล้วตู้เป็นระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็คือจะอาจจะอันตรายนิดนึงนะครับ ก็ควรระวังในการใช้ในระบบที่เอาไปใช้กับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่เขาแปลงมีหม้อแปลงแล้วในตู้เนี่ย มันก็จะปลอดภัยนะครับ ต่อให้มันรั่วลงไปมันก็ เป็นโวลต์ที่แรงดันค่อนข้างต่ำก็จะไม่มีอันตราย นะครับ ไม่ไม่กลัวดูด ลูกลอยไฟฟ้านะครับ การไปเลือกซื้อเนี่ยเราก็ต้องไปดูนะครับว่ามันเป็นยี่ห้อดีไหมนะครับ คุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับก็จะเขียนว่า FLOAT SWITCH ก็คือเป็นลูกลอยไฟฟ้า มาตรฐานไหนนะครับ ก็คือจะเป็น ไอ เอส โอ นะครับ เก้าพันหนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เกิดว่าตัวนี้ก็คือทนกระแสได้ สิบห้า แอมป์ ในแรงดันที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ กระแสสลับนะครับ ก็คือการไปเลือกซื้อก็ดูยี่ห้อนิดนึงนะครับ ถูกๆหน่อยก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าอายุการใช้งานอาจจะ ไม่ไม่สู้ของที่มีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ส่วนสายที่ให้มานะครับ ตอนไปเลือกซื้อก็ดูนะครับ ว่าเขาให้สายมากี่เมตร อันนี้ให้มาห้าเมตรนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งราคาถูกหน่อยก็คือให้มาแค่สามเมตรอะไรประมาณนั้น คือราคาจะแตกต่างกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการเลือกซื้อนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพียงแค่ว่ารูปลักษณ์ นะครับ แล้วก็อาจจะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนึง วัตถุดิบในการทำก็คืออาจจะแข็งแรงดีหน่อย อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือ เอ่อ อยู่ที่การเลือกซื้อนะครับ แล้วก็งบประมาณของของลูกค้านะครับ แล้วก็ การเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าอยากใช้งานนานๆดีๆทนๆหน่อยก็ ซื้อของดีหน่อยนะครับ ก็คือยาวใช้ยาวๆไปเลยนะครับ ก็โอเคครับผม ก็ เอ่อ ก็มารีวิว ลูกลอยไฟฟ้ากันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สามารถเข้าไปดู ติดตามนะครับ เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ ข้อมูลใน YouTube ของเราได้นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ อาจจะมีข้อมูลอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้อีกนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆ หลักการทำงาน ของอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับทำงานยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆรีวิวออกมานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ